สวัสดีค่ะ เจอกับ Spraynam อีกแล้วนะคะ วันนี้ Spraynam นะคะ จะมาเล่าเหตุการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่จะต้องไปเจอกับครอบครัวแฟนนะคะ ครั้งแรกของ Spraynam นะคะ ก็ มีความตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ ครั้งแรกมาฝรั่งเศสก็ ครอบครัวเขาก็นัดเจอนะคะ ทีนี้เขาก็ พอไปถึงนะคะ เราก็ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เพื่อเรียกว่าเพื่อไม่ให้ตัวเองตื่นเต้นมากนะคะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ แฟนเขาก็ทักทายพ่อกับแม่เขา เราก็ดูการทักทายของเขานะคะ ก็คือการ แก้มชนแก้มนะคะ ก็มีการแบบจูบแก้มชนแก้มนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าข้างไหนเป็นข้างไหนเนาะ <laughs> ทีนี้เขาทักทายลูกชายเขาเสร็จจากนั้นเขาก็หันมาที่เรา แล้วก็มาทักทายโอเค แล้วก็นิ่งๆก่อนนะคะ เขาก็ทำ จุ๊บ จุ๊บ สองครั้งนะคะ จากนั้นก็ เราก็ได้แต่ยิ้มนะคะ <laughs> แล้วพ่อผ่านไป แม่ก็มาทักทายก็ใช้แก้ม นะคะ แก้มชนแก้มสองข้างนะคะ อันนี้ลูกชายคนเล็กโอเค แก้มชนแก้มทีนี้ตอน <laughs> พอมาเจอครั้งสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราเริ่มรู้ละการทักทายของเขาเรารู้ละเราจะต้องใช้แก้มชนแก้มมากับเขามั่นใจ <laughs> พอเจอพี่ชายเขา ไปผิดค่ะ <laughs> ไปผิดเขาจริงๆเขาต้อง แก้มซ้ายนะคะ ไปแก้มขวานะคะ มั่ว ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างนี้นะคะไอเรามั่นใจมากมั่วไปทีนี้ผิดท่าแล้ว <laughs> ด้วยความที่เอาแล้ว <laughs> ก็เขินพี่เขาก็เขินเราก็เขินแต่ <laughs> ด้วยความที่ว่าพลาดไปแล้วแล้วก็ <laughs> ต่างคนก็ต่างโอเคเข้าใจ แต่จริงๆแล้วก็คือ มันต้อง จุ๊บ แก้มฝั่งซ้ายแล้วก็มาแก้มฝั่งขวานะคะ ตามวัฒนธรรมของเขาคือ อย่างนี้นะคะ ซ้ายไปขวาอย่างนี้นะคะ บางทีเขาก็จะเป็น ทีละ 4ครั้งนะคะ แต่ที่นี่ที่เจอส่วนใหญ่ก็คือแค่2ครั้งนะคะ ทักทาย นะคะก่อนเจอครั้งแรกแล้วตอนกลับก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ตอนกลับก็ต้องทักทายโดยการ กล่าวคำลาแล้วก็ ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ทั้งตอนไปและตอนกลับของเขานะคะ วัฒนธรรมของเขาเป็นแบบนี้ ทีนี้ พอก็เตรียมเนาะจะ ทานอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอาหารเตรียมไว้บนโต๊ะเพียบพร้อมนะคะ ด้วยความที่เมื่อก่อนเราก็คิดว่าเรา พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารฝรั่งเศสเนาะพอจะรู้เวลาไปร้านอาหารเนี้ยจะเป็นแบบไหนแบบไหน แต่ด้วยความที่ว่ามันตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นจนรู้สึกเกรงเกรงจำอะไรไม่ได้ <laughs> พ่อแม่เขาก็คุยคุยคุย <laughs> ทีนี้ก็เปิดแชมเปญเปิดแชมเปญแล้วก็คือยกแก้วนะคะให้ทุกคนยกแก้วขึ้นมานะคะพร้อมกันแล้วก็กล่าวคำว่า santé นะคะชนชนกันนะคะชนแก้วด้วยกันนะคะ santé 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 นะคะภาษาฝรั่งเศสถึงจะดื่มได้นะคะ จากนั้นก็จะไปนั่งบนโต๊ะอาหารนะคะ ของเขาก็จะเป็นพวก มีขนมปังมีชีสแล้วก็เป็นพวกสลัดคือเยอะมากเลยนะตอนนั้นครั้งแรกนะคะที่เห็นก็คือโอ้เออ เออเยอะเยอะ <laughs> ของกินเพียบ <laughs> ทีนี้บนจานบนโต๊ะอาหารนะคะ ที่เจอก็คือว่าก็จะมีจานใบใหญ่ ใบใหญ่วาง แล้วก็มีจานใบเล็กอีกใบหนึ่งวาง ซ้อนกันนะคะใบเล็กใบใหญ่นะคะด้วยความที่เราก็ ไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็คือว่าห้ามวางจานซ้อนนะคะแต่ที่นี่ก็คือ เออ เขาไม่ถือเขาวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนั้นนะมั้ง เราก็นั่งไปเราก็คิดโอ้ทำไมเขาซ้อนจานกันอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่เข้าใจ <laughs> ทีนี้ แฟนเขาก็ตักนู่นตักนี่ให้เราแล้วบอกว่านี่ขนมปังใส่ชีสนี่นะเธอชอบไหมเธอนู่นนี่นั่นแล้วก็ชิมนู่นชิมนี่นะคะชิมจน เอาตักใส่ตักใส่ไปเรื่อยๆนี้ เอาแล้วเริ่มรู้สึกอิ่มทีนี้เขาก็ เก็บจาน ก็จะมีน้องชายเขาแล้วก็แม่เขาก็ช่วยเก็บจาน จานแรกนะคะแล้วก็ ก็ไม่เข้าใจก็นึกว่าอิ่มแล้วก็นึกว่าเสร็จพิธีละ ที่ไหนได้ <laughs> พอเก็บจานเสร็จปุ๊บเขามาหยิบจานใบใหญ่ เพื่อไปตักอาหารหลักของเขานะคะอาหารหลักของเขาจะเป็นพวกเนื้อพวก ไก่อะไรนี้นะคะตามประเพณีของเขามันคืออาหารหลักแต่ด้วยความที่เราเกรงเราลืมไปหมดแล้วว่าจะต้องมีอาหารกี่อย่าง เนี่ยพอเขาตักอาหารหลักมา ตอนน่าจะเป็นไก่นะที่เป็นน่องไก่เป็นเนื้อไก่อะไรแล้วก็มีพวก มันมะเขือเทศอะไรคือจะรวมอยู่ในจานนะคะ เราก็เอาแล้ว <laughs> อาจจะรอดไหมเนี่ยเราเพิ่งโอ้โหชิมนู่นนี่นั่นชีสขนมปังแล้วก็สลัดเยอะแยะไปหมดแล้วก็เอาแล้วทำไงแต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยเรา ยังไงเราต้องกินให้ได้เราต้องกินให้หมดเพราะว่า ไม่งั้นจะเกรงใจ ถ้ากินไม่หมดเนี่ยมันจะเสียมารยาทไหมอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ด้วยความที่มองหน้าแฟนนะคะแฟนก็บอกเธอโอเคไหมเออ กินเยอะๆนะทานเยอะๆนะเราก็โอเคโอเค ทีนี้กินไปเขาก็คุยกันไปเนาะเราก็ ในแต่ก็ท้องเราก็โอ้โหไม่รอดจะรอดไหมเนี่ยต้องฝืนเอาให้ได้กินเข้าไปกินเข้าไปพอโอเคทุกคนเขา เรียบร้อยอะไรทานกันเรียบร้อยนะคะจากนั้นเขาก็ เก็บจาน ได้เก็บจานเราก็เฮ้ย เราก็รีบลุกเลยรีบลุกช่วยเนาะช่วยทีนี้ ทางแม่ทางน้องชายเขาก็บอกเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องลุกเธออยู่ที่เดิมไม่ต้องลุกคือ วัฒนธรรมของเขาถ้าหากว่าเชิญไปทานนะคะก็คือว่าเราไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่นั่งคือเขาจะจัดการอะไรให้เราเองนะคะแต่ด้วยความที่เรา เออเออนิสัยคนไทยเนาะจะมัวแต่มานั่งเชิดหน้าชูตาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะเราก็ต้องอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เราก็ต้องรีบเตรียมเก็บแม่เขาบอกขอบคุณมากจริงเธอไม่ต้องมาก็ได้เธอไม่ต้องช่วยทั้งน้องชายทั้งครอบครัวอะไรก็มีแต่คนบอกเธอไม่ต้องทำเธอไม่ต้องทำอันนี้ไม่สนใจค่ะ <laughs> ทำค่ะ คือโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนด่าถ้าแม่รู้นี่โดนด่าแน่นิสัยเงี้ย <laughs> ไม่ได้นะคะคนไทยนิสัยคนไทยไม่ใช่แบบนี้ก็คือเราต้องรู้รีบช่วยเขาเคลียร์นู่นนี่นั่นสรุป นึกว่าเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ ไอเราก็นึกว่าเสร็จแล้วที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะ เขาเตรียมเอาจานใหม่มาวางอีกรอบนะคะจานใหม่มาวางอีกรอบแล้วฮะจานใหม่มาวางทำไมอีก สรุปมีของหวานมาอีกนะคะ <laughs> อ๋อตาย <laughs> บอกตัวเองโอ้โห อ๋อ ต้องสู้ใช่ไหมสู้ <laughs> ยังไงต้องสู้ มากี่อย่างเอาว่าณตอนนั้นนะคะก็ต้อง วางตัวแล้วก็ มีอะไรมาก็ต้องกินให้ได้นะคะเขาจะมีของหวานอุ้ยเยอะแยะ พายของหวานของเขานะคะแล้วก็จะมีของอะไรเค้กของฝรั่งเศสเขาจะเป็นแบบว่า หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้แต่ละคนนะคะ แล้วในเค้กตัวนั้นอ่ะมันจะมี ใครที่โชคดีที่จะได้ตัวการ์ตูน อยู่ในชิ้นนั้นนะคะเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งนะคะของฝรั่งเศสเขาจะเป็นอย่างนี้พอแบ่งไปแล้วใครเจอตัวนั้นก็คือเหมือนว่า เป็นเจ้าชาย <laughs> มีมงกุฎด้วยนะ <laughs> เหมือนเป็นคนที่โชคดีอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ด้วยความที่เราก็จะได้เรียนรู้เริ่มเรียนรู้ปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะ ก็นั่นแหละก็สุดๆเป็นเรื่องเล่าที่ว่ามันก็ขำเนาะครั้งแรกของเราคือว่าของฝรั่งเศสก็จะมีอาหาร หนึ่งสองสามสาม step ประมาณนี้ค่ะ <laughs> บางทีก็สี่ step นะ <laughs> อันนี้เจอแค่สาม step นี่ก็โหท้องฉันทีนี้เริ่มรู้หลักแล้ว รอบหน้ารอบหลังไปนี่คือจะรู้แล้วถ้า ครั้งแรกนี่คือจะต้องเตรียมท้องอ่ะ อาหารเท่านี้ลงท้องเราก่อนแค่นี้เพื่อจะรออาหารหลักทีนี้พอรู้หลักแล้วแบบพ่อเขาจะยิ้มนะคะเพราะเราบอกว่ามันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะรออาหาร หลักของพ่อที่พ่อเขาจะเป็นคนทำอาหารนะคะอร่อยมาก พ่อเขาจะยิ้มเวลาทานทีไรไปทานแต่ละครั้งนะคะ เขาก็จะคอยถามว่าอาหารเขาเป็นไงอร่อยไหมเขาจะถามลูกชายว่าเราน่ะชอบอาหารของเขาไหม แต่เขาเห็นไปทีไรก็ทานหมดอ่ะเขาคงจะรู้เลยว่าเราชอบ <laughs> ทำให้เขารู้สึกดีนะคะเพราะว่า เรา ไปเหมือนเขาอุตส่าห์เชิญเราไปเนาะ ทำอาหารให้เราทานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีมากพอแล้ว <laughs> แต่จะให้มาอยู่นิ่งอะไรนี่คงไม่นะคะเพราะแฟนเขาก็บอกว่า วัฒนธรรมเขาถ้าเชิญไปนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งอะไรเงี้ยเขาบอกมันเป็นไปไม่ได้เราก็จะคุยกับแฟนนะคะว่าขอให้ฉันทำเถอะ แค่พ่อ กับแม่เขาอะไรเงี้ยเขาทำอาหารอะไรเตรียมรอเรามันก็รู้สึกว่า มันคือเขาดีมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้เราทำตรงจุดแค่นั้น แค่ช่วยเก็บจานชามอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจมากแล้ว <laughs> โอเคนะคะก็จะมีเรื่องเล่าประมาณนี้นะคะสำหรับครั้งแรกของ Spraynam ที่ได้เจอกับครอบครัวของแฟน ก็เออเออเป๋อเป๋อ ตามภาษาสไตล์ Spraynam นะคะโอเค ฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ